นี่คือสะพานหนองหารนะ ตอนบ่ายมื้อนี้ผู้ข้าพามาเบิ่งสะพานหนองหารแล้วก็หนองหาร นี่คือหนองหารสกลนคร นี่ก็เฮือได้เขาเจ้าจอดไว้นี่ เฮือหางน้อยได้ เฮือหาปลาได้นี่ นี่แหละคือหนองหารสกลนครนะ นกก็ฮ้องไปไหน นกก็ฮ้องก็นกได้ นี่แหละสะพานหนองหาร ริมหนองหารแหละนี่ ย่างเป็นตามื่นแท้ ฝนตกหากะหญ้าเนาะ อยากมาลาดหลายเทื่อแล้ว นกเอี้ยงก็ฮ้อง นกเอี้ยง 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 ฮ้องนกเอี้ยงเลย นกเอี้ยงจักเพิ่นตื่นไปไสฮ้องแท้บ่ นกเอี้ยงในหนองหาร นี่แหละหนองหารสกลนคร หน้าโรงพยาบาลสกลนครเลยครับ โอ้ นก นกเอี้ยง นกเอี้ยง เพิ่นฮ้อง เพิ่นฮ้อง เอ๊ะ อ้า อ้า จักเพิ่นท้วงได้นกเอี้ยง เพิ่นท้วง ท้วงหมานี่บ่ โอ้ หมานี่แสดงว่าลูกมันตกลงมาเนาะ แสดงว่าลูกมันตกลงมาจากฮังตามเบิ่ง มันก็เลยหวง มันหวง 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 มันหวงมันลูกมันเลยไง ลูกมันตก อ่า อ่า มันหวงหมาสิมาทำลายลูกนกมา อ่า มันก็เลยมาหวง มาหวง นี่แหละขนาดนกมันยังหวง แต่หวงลูกหวงเต้าเนาะ คนจำได้เด้ หน้านกได้นี่ มันหวงลูกมันได้ ลูกมันตกลงมาเนาะ เฮ้ย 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 หมานี่คือเพิ่นแบบอัน เฮ้ย วิ่ง เฮ้ย วิ่ง เฮ้ย เฮ้ย ซ่อยเหลือเนาะ ซ่อยเหลือนก นกมันมาใส่ผู้ข้าได้ผู้ มันมาหาความช่วยเหลือจากผู้ข้าเนาะ นกได้มาหาคนได้นกย่านตายย่านหมากัด อืม เพิ่นมาย่าน ย่าน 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 มาหาขอความช่วยเหลือจากคนเลยนะ อืม นกเลยจัง ผู้ข้าจะเอาขึ้นไปจับไว้เทิงเนาะ อ้าว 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 นี่แหละจะลงมาเด้อ จะลงมาเด้อ ซอยแล้วบาด วิดแล้ว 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 วิดตายแล้วจะลงมาเด้อบาดนี้ หนีจากหมานี่แหละ หมากัดเนาะ อันนี้ผู้ข้าก็ได้ซอยเหลือชีวิตเพิ่นซะไว้ตรงนี้ได้ ให้กับนกเนาะ มานี่วิดแล้วตามเบิ่ง มันอยู่สูงแล้ว หรือว่าต่ำพุ้นบ่เนาะ อาจจะต่ำพุ้นก็ได้ ผู้ข้าสูงกว่านี้บ่ให้เพิ่นเนาะ เอาสูงมาอยู่กว่านี้ เอา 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 สูงบาดนี้ละวิดแล้วบาดนี้ เอา เอา นี่ละ บ่เป็นหยัง วิดแล้วบาดนี้ ผู้ข้าได้ซอยนกได้หมดเลย ได้บุญได้คุณนำเพิ่นละ วิดจากหมาแล้วนี่ หมาจะกัด หมาจะกินเนี่ยง่าย ผู้ข้าซอยแล้ว บ่เป็นหยังเด้อ นกเด้อบาดนี้ อยู่เทิงนี่จะลงมาเด้อบาดนี้